สวัสดีนะคะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ สวัสดีวันพุธวันนี้สบายๆค่ะ เจนก็เลยพาพี่แอร์มาทำขนมนะคะ ก็คือเป็นแบบจะทำพาย แอปเปิลนะคะวันนี้แล้ว แม่สามีเขาก็สอนวิธีการทำพายค่ะ เดี๋ยวเจนจะบอก วิธีการทำตัวแป้งอีกทีนะคะ แต่ว่าเจนว่าอันนี้มันน่าสนใจเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราชอบทานพายที่แบบว่า เป็นลักษณะชั้นๆฟูๆของเหมือน S&P อ่ะ รู้จักไหมคะ คือจริงๆแป้งพายมันมีหลายประเภทนะ มันจะมีแป้งพายแบบเหมือนเป็นทาร์ตธรรมดาที่มันจะกรอบๆ หรือว่าแป้งพายที่เป็นชั้นๆ อย่างเช่นพายไก่พายเห็ดที่เราทานใน S&P มันจะแบบฟูๆใช่ไหมคะ ก็อันเนี้ยแม่สามีก็สอนมาว่าจริงๆไอ้ที่มันเป็นชั้นๆเนี่ย มันอยู่ที่ step เนี้ยค่ะ คือ step ของการที่เรารีดแป้ง เจนก็เลยจะ มาทำให้ดูนะคะ โดยมีคุณปีแอร์เป็นผู้ช่วย <laughs> ใช่ไหมลูก <laughs> สวัสดีครับด้วย สวัสดีครับ <laughs> ปีแอร์รีดเลย ก็วิธีการทำแป้งพายที่เป็นชั้นๆเนี่ยนะคะ คือแม่สามีก็บอกว่า เวลาเราได้ตัวแป้งมาแล้วเนี่ยนะคะ คือเรา <laughs> จะรอดไหม <laughs> เวลาเรารีดแป้งเนี่ย เราจะต้องพับค่ะ เรารีดเสร็จปุ๊บ สมมติว่าเรารีดฝั่งนี้ใช่ไหมคะ เรารีดฝั่งนี้เสร็จ เห็นนะคะ เรารีดฝั่งนี้เสร็จ เราก็พับ นะคะ สมมติว่าเรารีดฝั่งนี้ใช่ไหมคะ เราพับตัวแป้งมาอย่างนี้ปุ๊บ ทีนี้เราก็ต้องมากลับมารีดฝั่งนี้ นะคะ อันนี้คือ concept ของการรีดแป้งที่เป็นชั้นๆ อ่ะ พี่แอร์จัดการเลยลูก อึ๊บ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  นะคะ โอ้โห จะรอดไหมลูก <laughs> มาเดี๋ยวมาช่วย ก็คือ
ไม่
ไม่เป็นไร ต้องน้ำหนักลงอีกนิดนึง พี่แอร์ลงเยอะๆหน่อย ลงเยอะๆหน่อย ก็คือต้องรีดไปด้วย แล้วก็พับตัวแป้งไปด้วยนะคะ รีดไปพับไป รีดไปพับไป นะคะ ก็ แล้วมันถึงจะเป็นชั้นๆ เหมือนแป้งพาย S&P ฮึบ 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 ส่วนตัวแป้งเนี่ยจริงๆมันทำง่ายมากเลยค่ะ มันก็จะมีแป้งแล้วก็มีเนย มีเกลือแล้วก็น้ำเย็นนะคะ แค่นี้เอง เดี๋ยวเอาไว้ถ้าเกิดใครสนใจครั้งหน้าเจนจะมาทำตัวแป้งให้ดู แต่ว่าจริงๆสิ่งสำคัญที่จะทำตัวแป้งให้เป็นชั้น เป็นแป้งพับได้คือมันต้องเรื่องของการ <laughs> รีดแป้งที่มันต้องพับไปพับมานะคะ เดี๋ยวเจนจะทำให้ดูนะคะ อันนี้
เอา
พี่แอร์ต้องให้หม่าม้าทำแล้วล่ะลูก <laughs> มา
ไม่
งั้นทำด้วยกันนะ โอเค พี่แอร์รีดเลย รีดเลย ช้าๆครับ ช้าๆ แล้วก็ลงน้ำหนัก ช้าๆ แล้วลงน้ำหนัก ช้าๆ แล้วลงน้ำหนัก ฮึบ ลงน้ำหนัก ถูกต้องครับ เอาอีก เอาอีก รีดให้มันแบนๆ รีดให้มันแบนๆ โอเค รีดอีก รีดอีกรีดเรื่อยๆเลย โอเค รีดอีกครับ รีดอีกฮึบ โอเคครับ เราก็ทำให้มันแบนที่สุดเท่าที่จะแบนได้นะคะเอาอีกรอบนึงได้ไหมครับพี่แอร์ พอเรารีดจนแบบแบนหนึ่งฝั่งแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็เราก็พับอีกค่ะถ้าเกิดว่าเราพับมาฝั่งนี้ปุ๊บ พับมาฝั่งนี้ เราก็ต้องมารีดฝั่งนี้เข้าใจไหมคะคือเรารีดเราต้องเหมือนกับว่าพับแล้วก็ พับแนวตั้งเราต้องรีดแนวนอนถ้าเกิดว่าเราพับแนวนอนเราต้องรีดแนวตั้งเพื่อที่จะได้แป้งพายที่มันเป็นชั้นๆอันนี้คือ เป็นสูตรของแม่สามีนะคะก็ <laughs> มันก็แบบว่าอยากจะได้พายอร่อยๆก็ต้องอดทนนิดนึงต้องใช้แรงนิดนึงสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องพลอยวันนี้พี่แอร์เขาจะทำขนมให้ดูนะคะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ ก็วันนี้วันพุธสบายๆค่ะก็ตั้งใจจะมาทำขนมอยู่แล้วล่ะซึ่งวันนี้จะเป็น พายแอปเปิลใช่ไหมครับ
ไพแอปเปิลใช่
ใช่ พายแอปเปิลนะครับแล้วเดี๋ยวปีแอร์เขาจะชอบรีดแป้งมากเจนก็เลยจะมาบอกวิธีว่าถ้าเราจะรีดแป้งที่ทำพับเนี่ยนะคะเราต้องมีการพับแล้วรีดพับแล้วรีดหลายๆครั้ง ถ้าเกิดว่าเราพับแนวตั้งเราก็ต้องมารีดแนวนอนพี่แอร์มารีดแล้วลูก แบบนี้ค่ะก็คือทำเนี้ยสลับกันไปเรื่อยๆ <laughs> น่ารักนะพี่พลอยบอกว่าพี่แอร์น่ารักจังครับ รีดไปเรื่อยๆครับ ทำอย่างนี้นะคะไปเรื่อยๆ รีดอีก ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากรู้ว่าแป้งทำตัวแป้งทำยังไงเดี๋ยวคราวหน้าจะมาทำตัวแป้งให้ดูค่ะแต่ว่าที่ฝรั่งเศสเวลาทำขนมมาใช้มือล้วนๆ <laughs> ใช้มือทำอย่างเดียวเลยไม่มีอุปกรณ์เนี่ยเพิ่งจะมีเจออุปกรณ์ตัวรีดนี่แหละ <laughs> เอ้าพี่แอร์สู้ๆลูกเอาเลยเอา โอเค ก็พอเดาได้อย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วอย่างนี้เสร็จเราก็พับอีกคราวนี้เราพับแนวนอน เราพับแนวนอนเสร็จปุ๊บปีแอร์ก็ต้องมารีดแนวตั้งปีแอร์ต้องมารีดเท่านี้ลูกรีดให้พี่ๆเขาดู เผื่อมีใครสนใจจะลองทำที่บ้านคือพอดีว่าเจนชอบซื้อสำเร็จรูปนะคะที่เมืองไทยก็จะมีที่แมคโครเนาะที่เพื่อนๆจะไปซื้อกัน แต่ว่าแม่สามีบอกว่ามันมีสารกันบูดเยอะนะแบบอย่ากินเยอะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยสอนวิธีการทำอะค่ะ แต่เราก็ต้องใช้เวลากับมันหน่อย <laughs> ในการทำแป้งด้วยตัวเอง พี่แอร์รีดขึ้นอย่างนี้ดีกว่าลูกรีดขึ้นมาตรงนี้อ่ะ ใช่กดน้ำหนักลงไปเยอะๆครับ กดลงไปอีก นะคะ ประมาณนี้ น่ารักอ้อ <laughs> พี่แอร์ทักทายหน่อยไหมลูก สวัสดีครับ พี่แอร์กำลังทำอะไรครับวันนี้ พี่แอร์กำลังทำอะไรครับ สนุกไหม <laughs> อ่ะรีบต่อรีบต่อไม่เป็นไรไม่เป็นไร <laughs> กำลังเหนื่อยอ้าวอึ๊บ แล้วแป้งก็คือสามารถจะทำเป็นพายไก่พายเห็ดพายอะไรก็ได้ค่ะ แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเจนจะทำเป็นพายแอปเปิลนะคะ เลยเอามาแชร์ให้ดู สวัสดีทุกคนนะคะอ่ะพี่แอนเหนื่อยแล้วใช่ไหมหมามาทำต่อ
ไม่
<laughs> อ่ะ เอาอึ๊บ ถามว่าต้องทำกี่ครั้ง คือคุณแม่สามีบอกว่าอย่างน้อยๆก็3พับอะค่ะสี่รอบ ก็คือต้องมีการทับ แล้วก็รีด ทับแล้วก็รีดทั้งหมด4รอบนะคะ อย่างน้อย สบายดีไหมคะ สบายดีไหมคะ น้องพลอยทำอะไรอยู่วันนี้ วันนี้วันพุธ เอ๊บ มาเลย อ่ะต่อเลยค่ะ โอ้ย ระวังลูก ระวัง อ่ะ เอาเลยครับ อ่ะ ต่อเลย ต่อเลย อ่ะ ถ้าเกิดว่าเห็นว่าแป้งเริ่มติดไม้ใช่ไหมคะ เราก็เอาตัวแป้งอ่ะมาโรยก็ได้ นะ โอเค แต่เดี๋ยวระหว่างนี้จะเล่าเรื่องยิปซีให้ฟังด้วย เผื่อใครสนใจจะฟังเรื่องยิปซีนะคะ โอเค ก็ ไม่รู้ว่ามีใครเคยได้ยินคำนี้ไหมคะว่ายิปซีนะคะ ยิปซีเนี่ยเป็นชื่อเรียกของคนฝรั่งเศสนะคะสำหรับคนที่เป็นผู้อพยพหรือแล้วก็ไม่มีที่อยู่ นะคะ ซึ่งจะเจอเยอะในประเทศฝรั่งเศส ไม่รู้ประเทศเยอรมันประเทศยุโรปอื่นๆมีไหมนะคะ แต่ที่ฝรั่งเศสก็เยอะอยู่เหมือนกัน ส่วนใหญ่เนี่ยยิปซีนะคะ เขาจะ อาศัยอยู่ในรถค่ะ เป็นรถคาราวาน รถคันใหญ่ๆที่แบบมีห้องครัวมีห้องน้ำข้างใน คือเขาไม่มีบ้านอะนะคะ แล้วก็ แต่อันนี้ก็ไม่รู้จริงไม่จริงนะ แต่คือเนื่องจากว่าเขาเป็นคนเป็นยิปซีเนี่ย
แล้วก็เสร็จแล้วอ่ะ
เขาจะไม่มีงานแล้วก็ ไม่มีเงิน เขาก็เลยเหมือนกับอาศัยการขโมยของในบ้านอื่นๆ
เสร็จแล้ว
อ่ะเปลี่ยนอีกรอบนึงตรงนี้ลูก อีกรอบนึงแล้วเสร็จละ ก็อาศัยการขโมยของค่ะ ไปขโมยของตามบ้านอื่นๆนะคะ ก็อาจจะ <laughs> บางบ้านก็โชคร้ายโดนขโมยขึ้น <laughs> แล้วทุกคนก็จะบอกว่าเนี่ยเป็นเพราะยิปซีแน่นอนนะคะ ที่มาขโมยบางที แต่เขาก็เหมือนไม่ได้ขโมยอะไรเยอะนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของกิน จะขโมยของกินมากกว่า เหมือนแบบสวนในบ้านเจนอ่ะ ก็จะมีผลไม้ ก็ สังเกตอยู่เหมือนกันว่า วันนี้อ้าวมีลูกพรุนขึ้นเต็มเลยนะคะวันพรุ่งนี้จะไปเก็บเอาหายหมดต้นแล้วอะไรเงี้ยก็คือส่วนใหญ่เขาก็ <laughs> เจนก็ไม่รู้ว่าใครเอาไปแต่ว่าทุกคนก็จะบอกเหมือนกันหมดว่าเนี่ยแหละยิปซีเอาไปคือเขาก็ปีนบ้านเข้ามาค่ะแล้วเขาก็มาขโมยเอาผลไม้ไปนะคะหรือว่าบ้านแม่สามีเลี้ยงไก่อย่างเงี้ยบางทีเขาก็อุ้มไก่ไปเลยค่ะ นะคะก็เลยเรียกว่าไม่รู้ทำไมถึงตั้งชื่อว่ายิปซีนะคะแต่ เป็นชื่อของ คนที่คนฝรั่งเศสจะเรียกสำหรับคนที่ไม่มีบ้านอยู่แล้วก็ชอบขโมยของตามบ้านต่างๆในการเลี้ยงดูชีพตัวเอง นะคะก็เลยเอามาแชร์ให้ฟัง <laughs> แล้วถามว่าเอาแล้วตำรวจที่ฝรั่งเศสไม่ทำอะไรเลยเหรอนะคะ อย่าหวังพึ่งตำรวจเลยนะทุกคนนะคะ <laughs> ด้วยความเป็นห่วง <laughs> ตำรวจที่ฝรั่งเศส คือน้อยด้วยน้อยมากนะคะแล้วก็ ไม่คือเขาจะไม่ยุ่งกับเรื่องอะไรที่มันเล็กๆน้อยๆขโมยเล็กๆน้อยๆ หรือบางทีนักท่องเที่ยวโดนขโมยกระเป๋าเงินนะคะเสีย มีนักท่องเที่ยวที่เจนรู้จักนะคะก็โดนขโมยเงินไปประมาณ 1,000 ยูโรอย่างเงี้ย เขาก็จะแบบเฉยๆค่ะเขาก็จะแบบแล้วยังไงเป็นเรื่องปกตินะคะที่เกิดขึ้นเยอะมากในประเทศนี้ เขาก็ไม่ รู้สึกว่าต้อง action อะไรอะค่ะเพราะมันเป็นเรื่องปกติไปแล้วอะเพราะงั้นมันเหมือนเป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคนเองที่จะต้อง ให้คือป้องกันแล้วก็ดูแลกันเองนะคะเพราะงั้นถ้าเกิดใครมาเที่ยวนะคะหรือมาอยู่เนี่ย แต่ว่าจะบอกว่าโจรชุกไหมนะคะ เจนว่าทุกที่ในโลกอะมันก็มีโจรหมด <laughs> มันก็มีกันทุกที่นะ แล้วแบบมันก็ จะให้ปราบให้หายไปเลยในโลกนี้มันก็เป็นไปได้ยากใช่ไหมคะเพราะงั้นก็ป้องกันตัวเองดีที่สุดนะคะแม้ว่าประเทศเราจะเจริญแล้วก็จริงแต่ว่า ตำรวจก็ยังไม่ทำอะไรเลยเห็นไหม เราดูแลตัวเองน่าจะดีกว่านะคะ โอเคค่ะอันนี้พอเรา รีดแป้งเสร็จใช่ไหมคะ เจนก็จะเอามาใส่ในแม่พิมพ์นะคะเอามา พี่แอเสร็จแล้วครับ เตรียม มาพี่แอมาอันนี้มาทำเองลูก
ไม่พี่เออยากทำ
ไม่มาจะเอามาใส่ในนี้เอาให้มันแบนๆเอามา เร็วๆมาเดี๋ยวมาทำ <laughs> มีการทะเลาะกันเล็กน้อย <laughs> แป๊บนึงนะคะมาเร็วมา
ไม่
งั้นพี่แอมาทำพี่แอมาทำมาพี่แอมาทำตรงนี้อ่ะ พยายามจะทำให้มันเข้ากับพิมพ์ได้อ่ะ ต่อเลย ฮึบ
ไม่มาไม่ฉับลูก
ฮึบ มาไม่จับ โอเค สำหรับสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะคะถ้าเกิดประเทศฝรั่งเศสมันจะมีอย่างหอไอเฟลมีพิพิธภัณฑ์พวกนี้นะคะก็จะเป็นแหล่งที่ยิปซีเขาชอบไปอยู่ด้วยนะคะเพราะเขาก็บางทีก็จะไปรอขโมยของอะไรเงี้ยแต่ประเทศฝรั่งเศสขโมยเยอะจริงๆเยอะจริงๆแบบคือความรู้สึกไม่ปลอดภัยเลยอะค่ะไม่รู้คือรู้ว่าอยู่กรุงเทพก็ไม่ปลอดภัยเหมือนกันก็รู้อยู่แต่ว่า คือที่ประเทศฝรั่งเศสคือขโมยเห็นกันอยู่จะจะเลยบางทีเรารู้เลยด้วยซ้ำว่าคนเนี้ย คือขโมยเพราะว่า เขาเดินประชิดเรามากเขา คือเขาไม่กลัวเลยว่าเราจะไปฟ้องตำรวจเขาไม่กลัวว่า เราจะแบบ คือเขาไม่กลัวในบทลงโทษอะไรเพราะว่า ตำรวจเขาไม่ทำอะไรกับคนเหล่านี้ด้วยนะคะ เพราะงั้นเวลาเราไปตามสถานที่ท่องเที่ยวนะคะหอไอเฟลพิพิธภัณฑ์ลูฟร์พระราชวังแวร์ซายน์นะคะโดยเฉพาะกลุ่มคนที่เขาแบบ ชอบขายของอะค่ะ บางทีเขาปิดทางเข้าเลยนะปิดทางขึ้นเพื่อที่จะให้เราซื้ออะไรเงี้ยเราต้องพยายาม จับกระเป๋าเราไว้ให้แน่นๆนะคะ <laughs> ไหวไหมลูกอ่ะหม่าม้าขออีกรอบนึงครั้งสุดท้ายขอครั้งเดียวพี่แอ๊ะมาขอครั้งเดียว ครั้งเดียวอ่ะไม่ให้เหรออ่ะโอเค เป็นไรใช้มือก็ได้ค่ะก็ยืดออกมา ก่อนที่จะใส่พิมพ์อึ๊บ พี่แอร์โชว์การทำขนมนะครับวันนี้ครับ อึ๊บ ก็ถ้าเกิดไปทำเองกันที่บ้านก็คงจะทำกันสวยกว่านี้นะคะ <laughs> วันนี้ แต่ถ้ามีเด็กทำด้วยก็ เราก็ช่วยกันพอให้มันแบบว่าพอลงพิมพ์ได้ก็พอละนะแบบไม่ต้องสวยมากโอเคพี่แอร์พอแล้วครับ สมมุติว่าเราได้อย่างนี้ใช่ไหมคะ ฉันก็มาใส่พิมพ์ นะคะ โอ้ยขาดค่ะท่านผู้ชมคะ <laughs> ไม่เป็นไร
มันต้องเบาๆลูก
โอเคใช่แล้วหม่าม้าต้องเบาๆกว่านี้ พี่แอร์พูดถูกทุกอย่างเลยลูก <laughs> อันนี้ก็แบบทำแบบบ้านๆจริงๆนะ นะคะแค่นี้เองเสร็จแล้วก็เอาส้อมจิ้มค่ะ ให้มันมีรูอากาศ
สองชิมชิม
ครับพี่แอร์จิ้มเลยลูก
แล้วก็ชิมยังไงอ่ะ
จิ้มลงไปอย่างนี้
เฮีย
อ่ะจิ้มไปเรื่อยๆครับอย่างนี้ครับ เยี่ยมเลยโอเคอ่ะ เพราะว่าไม่งั้นแป้งมันจะฟูขึ้นมานะคะเวลาเราเอาเข้าไปอบนะ โอเคครับ แล้วก็เนื่องจากวันนี้เราจะทำพายแอปเปิลใช่ไหมคะเจนก็เลยเตรียมเป็นแอปเปิลที่บดแล้วนะคะ อันนี้คือแอปเปิลที่ไปต้มแล้วก็บดแล้วก็ใส่ลงไป
Oh, ça c'est de la confiture.
มันไม่ใช่ confiture หรอกมันเรียกว่า
C'est mamie qui l'a donné.
ใช่ แล้วก็ทาลงไป
C'est de la compote, on dirait.
ใช่แล้วครับ คือจริงๆมันจะต้องใหญ่กว่านี้แล้วก็ต้องมีขอบนะคะแต่วันนี้คือปีแอร์เขาไม่ยอมให้เจนทำเลย <laughs> ไม่ยอมให้เจนรีดแป้งเลยมันก็เลย อาจจะไม่ได้มีขอบทุกด้านไม่เป็นไรทำให้ดูก่อนนะคะ เราก็แบบเอาแอปเปิลทาลงไปอย่างนี้เป็นแอปเปิลบดนะคะ
แล้วก็เสร็จแล้วทำบีแอทำอะไรอีกคะ
ปีแอร์มาช่วยมาเรียงไหมแล้วเจนก็มีแอปเปิลที่เป็นชิ้นนะคะที่ตัดเอาไว้แล้วเนี่ยก็มาวางค่ะ เดี๋ยวนะครับ ไม่ใช่วางอย่างนี้ลูก <laughs> เอาให้มันสวยๆสิลูกอย่างนี้ อ่ะ ไม่ใช่ครับวางให้มันเรียงกันสิครับ แบบนี้ครับผม อย่างนี้ครับ ทำแบบบ้านๆมากๆเลย <laughs> โอเค ได้หรือยัง อึ๊บอึ๊บอึ๊บ นี่อย่างนี้อย่างนี้โอเคครับ นะคะก็เรียงกันไปอย่างนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บรอแป๊บนึง อ่ะนี่วางตรงนี้ครับ อย่างนี้ก็ได้อ่ะ ไม่ได้เน้นความสวยเลย <laughs> ไม่ได้เน้นอะไรเลยลูก นี่ โอเคอ่ะ พอเราทำตรงนี้เสร็จปุ๊บนะคะ ก็ เตรียมเอาเข้าเตาอบค่ะ 180 นะคะ
ร้อยแปดแล้วก็เสร็จแล้วทำอะไรอีก
วันนี้ทำแบบว่าไม่ได้เน้นสวย เน้นให้ปีแอร์สนุก นะ <laughs> คะ
พี่เอทำอะไรอีก
แต่ว่ากินได้แน่นอน กินได้แน่นอน เดี๋ยวลูก
พี่เอทำอะไรอีก
ปีแอร์ทำอะไรอีก เดี๋ยวอันนี้ก็จะเอาไปอบนะคะ โอเค สนุกไหมพี่แอร์บอก
สนุกค่ะ
พี่ๆที่ดูอยู่หน่อยสิครับ เดี๋ยวนะครับ พี่แอร์ลองอธิบายซิว่าพี่แอร์ทำอะไรไปบ้างคะวันนี้
ก็พี่ไอทำขนมเค้กแล้วก็ใส่แอปเปิ้ลลงไป
ไม่ใช่ขนมเค้กอันนี้เรียกว่าพายแล้วลูก <laughs> แล้วเป็นไงแล้วเราทำอะไรอีกก็ใส่แอปเปิลลงไป
ใส่แอปเปิ้ลลงไป
เหนื่อยไหมสนุกไหมลูก
แล้วก็เลี่ยน
แล้วเดี๋ยวเอาไปเข้าในเตาอบโอเคไหม
ใช
โอเค แล้วเดี๋ยวมากินกันนะครับ
่
โอเคครับ
แล้วก็เดี๋ยวไป
วันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
จะ
สมบุกสมบันนิดนึง <laughs> สมบุกสมบันนิดนึงนะคะ ก็ มาแชร์ให้ดูนะคะ เพราะวันนี้ก็อยากแบบสบายๆเนาะ ก็มาทำขนมกับลูกนะคะ แล้วก็อยากจะมาเล่าเรื่องยิปซีให้ฟังอย่างที่เล่าไป นะคะ ก็ใครที่จะย้ายมาหรือว่ามาเที่ยวนะคะ ก็ระวังนะคะ โดยแม้ว่าเราจะอยู่ที่นี่อยู่ในบ้านอยู่ในอพาร์ตเมนต์ก็ต้องระวังนะ
มามา
<laughs> นะคะ ดูแลตัวเองดีที่สุดอย่าไปพึ่งตำรวจเลยนะคะ
มามา
โอเคครับ
มามา กดอะไร
จ้ะ งั้นเดี๋ยวเจนขอตัวไปทำขนมต่อนะคะ
กดอะไร
แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ บ๊ายบายก่อนลูก บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีนะคะ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ